สวัสดีครับผมก็มาเจอผมกูบอยนะครับผมวันนี้นะครับ เราก็แลกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราไม่ว่างเก็บนะครับ เราก็แลกอย่างเดียวนะครับ ก็วันนี้เราจะแลกสุ่มชุดคลุมอีกแล้วนะครับผมชุดคลุมเสื้อขาวนะครับผมก็จัดไปนะครับผมตัวแรกของเรา นะผมเดียวเลย อ่ะฮะสี่สิบเปอร์ครับ สี่สิบเปอร์ทำไมอ่ะ ตัวต่อไปครับตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับเราต้องรับภารกิจก่อนแล้วก็ส่งเลย สี่สิบเปอร์อีกแล้วฮะ โอ้โอ โอ้โอ ตัวที่สามครับเมื่อวานนินได้ไปนะ นะตัวที่สามวันนี้เอา เอาหน่อย นะครับผม แหวนพ้นนะฮะ ตัวที่สี่ของเราครับจัดไปตัวที่สี่ แหวนพ้นอีกแล้วครับ อะไรครับเนี่ยนะครับผม ตัวที่ห้าของเรานะครับผม ตัวที่ห้าเดี๋ยวรับ quest ก่อน ไม่ว่างหาเรารับก่อน ตัวที่ห้า สี่สิบเปอร์ฮะ ตัวที่หกนะครับผมจัดไปตัวที่หก สี่สิบเปอร์อีกแล้วฮะ ตัวที่เจ็ดครับผม ตัวที่เจ็ดของเรา เสือขาวหญิงฮะ เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ หมอได้สองครั้งแล้วฮะ หมอได้สองครั้งนะครับผมรอบนี้ได้หญิงแล้วครับ นะครับรอบที่แล้วได้ชายนะครับผมรอบนี้ได้หญิงนะฮะ เอาว่ะ เอาว่ะตอนนี้ ตอนนี้แบบเจ๋งว่ะ นะครับผม ตัวที่เจ็ดนะครับผม นะครับผม เจ๋งป่ะ นี่ครับมาแล้วนะครับผมโอ้ยโดนโดนโดน นะครับผม ไปตัวต่อไปกันครับผม ตัวที่แปดนะครับผมตัวที่แปดของเราจัดไป สี่สิบเปอร์ครับ นะครับผม ตัวที่เก้าครับ ตัวที่เก้า แหวนพ้นโลกีครับ ตัวที่สิบนะครับผม ตัวที่สิบ ไร้มนทินนะฮะ ไร้มนทินนะครับผม ตัวที่สิบเอ็ดครับ ตัวที่สิบเอ็ดนะฮะ แหวนพ้นทับผม ตัวที่สิบสองนะครับผมตัวที่สิบสองนะฮะ แหวนพ้นครับ ตัวที่สิบสามนะครับผม ตัวที่สิบสาม ย้ำสิบสามนะครับผมแหวนพ้นครับ ตัวที่สิบสี่นะครับผม ตัวที่สิบสี่นะครับ สี่สิบเปอร์ครับ ตัวที่สิบห้านะครับผมช่องสุดท้ายพอดีเว้ยเฮ้ย ตัวที่สิบห้านะครับผมสี่สิบเปอร์ครับผม นะครับสี่สิบเปอร์อีกแล้ว เดี๋ยวเรายังมีอะไรที่แบบไว้ได้ไหม นะครับผม สี่สิบเปอร์นะครับกับแวนพ้นออกเยอะวันนี้ ตัวที่สิบหกนะครับผมจัดไป บัฟ ยานะครับผม ตัวที่สิบเจ็ดครับผมสิบเจ็ด สิบเจ็ด แหวนพ้นโลกีครับ ตัวที่สิบแปดนะครับผม ตัวที่สิบแปด สี่สิบเปอร์ครับ ตัวที่สิบเก้านะครับ สิบเก้า นะครับผม จัดไปสี่สิบเปอร์ นะครับผม ตัวที่ยี่สิบนะฮะ จัดไป แหวนพ้นครับ อะไรครับเนี่ย ตัวที่ยี่สิบเอ็ดพี่องค์ชายนะครับผมจัดไป แหวนพ้นอีกแล้วครับ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ตัวที่ยี่สิบสองหมอครับผม หมอครับหมอหมอหมอ สี่สิบเปอร์ครับ อืม ตัวที่ยี่สิบสามนะครับผมยี่สิบสามแล้วนะ สี่สิบเปอร์อีกแล้วครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย ตัวที่ยี่สิบสี่ครับ สี่สิบเปอร์ครับผม ตัวที่ยี่สิบห้าครับ ตัวที่ยี่สิบห้าครับ แหวนพ้นโลกีครับ ตัวที่ยี่สิบหกนะครับ จัดไป สี่สิบเปอร์ครับ ตัวที่ยี่สิบเจ็ดนะครับของเรายี่สิบเจ็ดแล้ว นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่นึง ตัวที่ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเปอร์ครับ ตัวที่ยี่สิบแปดนะครับผม บังกรขาว ตัวที่ยี่สิบเก้านะครับผมโอ้โหแนวสิบสองเป็นกองทัพเลย แหวนพลครับ เฮ้ย และแล้วเราก็มาถึงตัวที่สามสิบของวันนี้นะครับผม ก็มาละตัวสุดท้ายนะครับ กดรับอื้อหือ จะจะ ได้เสือขาวหญิงมาอีกตัวนะครับผมวันนี้ รวมยอดตอนนี้นะครับก็ห้าตัวนะครับผมห้าตัวแล้ว นะครับผมรวมยอดก็ห้าตัวแล้วครับผม ก็อืม เป็นอะไรที่ดีโอเคครับโอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนกับผมโกบอยนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe นะครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ see you next time.